ฟองสบู่ใหญ่ๆคือดีที่สุดแต่มันทำยากนะ โอ้ด็อกเตอร์ซิกกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ของเขาฉันสงสัยว่ามันคืออะไร โอ้ไม่เครื่องทำฟองสบู่ของด็อกเตอร์ซิกจับซันนี่ไปแล้วมาเร็วเข้า Super Truck ด็อกเตอร์ซิกจับซันนี่เข้าไปในฟองสบู่ของเขาแล้ว ระวัง Super Truck ดูเหมือนด็อกเตอร์ซิกอยากจะจับนายไว้ในฟองสบู่ด้วยเหมือนกัน โอ้ไม่ นายติดอยู่ในฟองสบู่ยักษ์แล้วได้เวลาแปลงร่าง ยูนิคอร์น อ๋อเข้าใจแล้ว นายจะเจาะฟองสบู่ให้แตกด้วยเขาแหลมๆของนายเป็นแผนที่ดีออกมาได้แล้วตอนนี้ไปช่วยซันนี่กัน รถยูนิคอร์นมาช่วยเธอแล้วซันนี่ เยี่ยมมากรถยูนิคอร์นนายช่วยซันนี่ไว้ได้แต่เด็กๆคนอื่นล่ะโอ้ไม่ ด็อกเตอร์ซิกกำลังจับเด็กๆทั้งหมด ช่วยพวกเขาได้ไหมรถยูนิคอร์น เก่งมากรถยูนิคอร์น นายช่วยเด็กๆได้ทั้งหมดแต่เดี๋ยวก่อนแล้วแบรี่ล่ะแบรี่ลอยสูงเกินไปเขาลงมาอย่างปลอดภัยไม่ได้แน่ๆมีไอเดียบ้างไหมรถยูนิคอร์น รถยูนิคอร์นกำลังเป่าแบรี่ไปที่ชิงช้าสวรรค์เพื่อที่เขาจะได้ลงมาได้อย่างปลอดภัยแผนของนายได้ผลรถยูนิคอร์นแบรี่ลงมาได้อย่างปลอดภัย เก่งมาก นายทำลายแผนของด็อกเตอร์ซิกลงได้แต่เขาหายไปไหนแล้วล่ะ เขาอยู่นั่นไงรถยูนิคอร์นจะต้องหยุดเขาไว้ก่อนที่เขาจะสร้างปัญหาไปมากกว่านี้ด็อกเตอร์ซิกจับลิลลี่ไปในฟองสบู่ยักษ์แล้วไม่ต้องห่วงนะลิลลี่รถยูนิคอร์นจะช่วยเธอเหมือนกัน ฟองลอยสูงเกินไปมันไม่ปลอดภัยนายต้องหาวิธีอื่น เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมฟองของลิลลี่กลิ้งลงมาตามถนนสายรุ้งฟองกลิ้งเร็วเกินไป มันกลิ้งลงทะเลได้เลยนะรถยูนิคอร์น ไม่ต้องห่วงนะลิลลี่รถยูนิคอร์นจะพาเธอกลับมาที่ชายหาดได้ โอ้ไม่มันไม่ได้ผลพยายามต่อไปรถยูนิคอร์น โอ้ไม่ฟองแตกแล้วและลิลลี่ตกลงไปในทะเลรถยูนิคอร์นช่วยด้วย นายควรใช้ เอส ที สามพัน นะ
Uh-huh.
นายทำสำเร็จแล้วรถยูนิคอร์นนายช่วยลิลลี่ไว้ได้ โอ้ไม่ด็อกเตอร์ซิกยังอยู่แถวนี้ นายจะจัดการเขายังไง ระวังด้วยนะรถยูนิคอร์นด็อกเตอร์ซิกกำลังสร้างฟองอีกแล้ว ด็อกเตอร์ซิกติดอยู่ในฟองของเขาเอง ระวังนะทุกคนมีฟองอีกแล้วด็อกเตอร์ซิกมาที่นี่อีกแล้ว มีแค่ซันนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจล้อเล่นนะ โอ้สวัสดีครับกำลังดูอะไรอยู่เหรอ
Ah.
เบบี้ร็อกกี้นั่นเอง ว้าว ลงจอดได้เยี่ยมมาก ข้าวมีใครบางคนต้องการ Super Truck เร็วเข้า
Oh. Mhm.
โมแลงและพิวพิวมาเที่ยวชายหาดของเราในวันนี้พวกเขากำลังเล่นจานร่อนกันอยู่ แต่ในชั่วพริบตาพิวพิวก็หายไปพร้อมกับจานร่อน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพิวพิว ข้าวช่วยโมแลงหาเขาด้วยนะ
Uh-huh.
Super Truck มาช่วยแล้ว
Uh-huh.
โมแลงเกิดอะไรขึ้น เธอไม่ทันสังเกตตอนที่เพื่อนหายไป เราต้องตามหาพิวพิวเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้
Mhm.
เกิดอะไรขึ้นเหรอ Super Truck Super Truck ได้ต้องคันใหญ่กว่านี้เพื่อที่จะวิ่งข้ามชายหาดได้เวลาแปลงร่างแล้ว
Hmm.
รถซุปเปอร์สปริงเยี่ยมเลย
Uh-huh.
ชาร์ตบอกว่าเขาสังเกตเห็นอะไรแปลกๆที่สนามแข่งเป็นไอเดียที่ดีไปดูกันเถอะ ดูสิ เป็นไปไม่ได้นั่นพิวพิว โอ้ไม่พวกเขาตรงมาหาพิวพิวแล้ว Super Truck ช่วยเขาเร็ว
Mhm. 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 Oh. Uh-huh. Mm. Hmm. Oh.
พิวพิวเร็วเข้ามีรถกำลังวิ่งตรงมาหาพวกเรา
Hmm. Hmm. Uh-uh-uh.
Super Truck นายต้องช่วยเขานะ
Mhm.
คว้าเอาไว้ได้ ก็เอาไว้นะเพื่อนตัวน้อย เอาละ Super Truck ปล่อยพิวๆได้แล้ว
Uh-huh.
เธอปลอดภัยแล้วนะขอกอดหน่อย มันอาจจะเป็นวันที่เครียดไปหน่อย ฉันคิดว่านายควรพักผ่อนนะเพื่อนๆขอให้สนุกนะ แล้วเจอกันใหม่
Uh.
สวัสดีทุกคนเป็นวันที่เหมาะจะแข่งรถกันนะ
Hmm.
แฟรงค์นำไปแล้ว
Mm.
โอ้เดี๋ยวก่อนขาวพยายามจะแซงเพื่อนของเขา เขากำลังนำแล้ว และเป็นขาวที่ชนะ
Uh. Uh-huh.
บิลลี่อยู่ที่ไซต์ก่อสร้าง เอ้ยท่อพวกนั้นเกือบโดนหัวเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นบนนั้น แดนนั่นเอง เขาหลับในและขับชนไปทั่ว แดนอยู่ใกล้ขอบตึกมากเขาอาจจะตกลงมานายควรรีบไปที่นั่นเลยคาว
Mhm.
พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ
Uh-huh. Mhm.
สวัสดีบิลลี่ไม่ต้องห่วงนะ Super Truck มาช่วยแล้วเกิดอะไรขึ้นกับแดน พวกนายทำโอทีและเขาเผลอหลับไป เอ็ดนาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธออยู่ห่างพอควรคงไม่น่าอันตราย ควรรีบหน่อยนะ Super Truck ก่อนที่จะมีใครได้รับบาดเจ็บ
Mhm.
เฮ้ยท่อพวกนั้นกำลังกลิ้งมาแล้วระวังนะ Super Truck ท่อกำลังกลิ้งตรงมาที่นาย
Ha.
นายควรแปลงร่างไม่งั้นมันจะกลิ้งลงมาชนนาย
Mm-hmm.
รถบรรทุกสปริง
Uh-huh.
เยี่ยมเลย ฮูเกือบไปแล้ว
Huh? Oh.
เขายังหลับอยู่ เขากำลังไปไหนน่ะ เป็นไอเดียที่ดีเจ้ารถซูเปอร์สปริงนายสามารถกระโดดไต่ไปทีละชั้นเพื่อตามจับเขา เขาไปอีกแล้วไม่น่าเชื่อเลย
Ah. Oh. Mm?
นั่นมันเอ็ดนาตอนนี้เธอมาทำงานอยู่ข้างล่าง
Oh.
โอ้ไม่ยังมีท่ออีกเยอะเลยระวังด้วยนะเจ้ารถซูเปอร์สปริงทุกการเคลื่อนไหวจะส่งผลให้ท่อขยับ
Oh.
นั่นละปลุกเขาให้ตื่นสิ
Uh-uh.
ทำได้แล้วเขาตื่นแล้ว
Hey.
ท่อ โอ้ไม่
Ah. Oh. Ah.
เครื่องมือแม่เหล็กมีแผนยังไงเจ้ารถซุปเปอร์สปริงใช่แล้วแม่เหล็กจะดูดท่อ
Hey. Aha. Ha.
ฉลาดมาก
Uh-huh. Mm?
ไชโยนายทำได้โถเอ็ดนาเธอไม่รู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นเจ้ารถซุปเปอร์สปริงเพิ่งจะช่วยเธอเอาไว้นะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือในวันนี้นะ Super Truck
Mm-hmm.
เป็นความคิดที่ดีขอกาแฟให้แดนหน่อยแครี่เราต้องการให้เขาตื่นอย่างน้อยจนถึงเวลานอนน่ะ สวัสดีทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่
Mm-hmm.
นายทำแว่นกันแดดตกลงไปในแม่น้ำเหรอ
Oh. Mm. Oh. Mm? Hey. Mm-hmm. Oh.
โอ้โอ้ดูเหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเรารีบไปดูกันเถอะ
Mm? Uh-huh. Mm-hmm.
เหมือนวอเตอร์กำลังถือเค้กวันเกิดนะ โอ้โอ้ โอ้ไม่
Ha.
ใช่แล้วนายต้องไปดับไฟ
Uh-uh. Mm-hmm. Uh-huh. Huh? Oh. Oh. Uh-huh. Ha. Hmm. Hmm.
วอเตอร์พาเด็กๆไปที่ปลอดภัยเร็ว
Mm. Mm. Huh? Oh. Oh.
เด็กๆกลัวกันมาก ดูเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วนะ
Mm? Mm. Ha. Hey. Hey.
แบบนั้นละ
Ha. Uh-huh. Mm-hmm.
วู้ฮู้ ดูเหมือนไฟจะดับหมดแล้วนะเก่งมาก Super Truck
Oh. Oh. Mm.
โอ้ไม่ไฟกำลังไหม้สะพาน ทำได้ดีมากเด็กๆปลอดภัยแล้ว
Uh-huh. Mm.
ไม่นะสะพานเสียหายจากไฟไหม้ Super Truck ทำอะไรสักอย่าง
Uh-huh.
ไม่เป็นไรนะเบบี้ Super Truck มีทางช่วย
Uh-huh. Mm.
โอ้โอ้ว้าว เหลือเชื่อไปเลย เยี่ยมมาก Super Truck
Uh-huh.
อ๋อ มันเป็นวันเกิดของเธอเหรอเบบี้ ฉันจะไม่ยอมให้วอเตอร์เข้าใกล้เค้กแน่ๆ ขอให้มีความสุขนะเด็กๆ ทำได้ดีมากเด็กๆ
Mhm. Uh-huh.
มีอะไรเหรอ นั่นรถตำรวจเหรอ
Hmm. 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 Oh.
เขาหนีไปแล้ว แปลกมากๆ
Mm. Huh.
โอ้ไม่ เด็กๆร้องกันใหญ่เลย โดนใบสั่งงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงนะเด็กๆ มันไม่ใช่ใบสั่งจริงๆ เรื่องนี้มีกลิ่นตูตู
Oh. Ah. Ah.
เขาขโมยกรวยจราจร ทำอะไรหน่อยสิ Super Truck เขาคิดว่าเขาเจ๋ง แต่ไม่ใช่เลย จับเขาให้ได้ Super Truck
Mhm.
เป็นไอเดียที่ดี รถตำรวจ
Huh? Mm? Oh. Oh.
เรียกมาทิลด้ามาช่วยเธอ
Hey. <laughs>
รถตำรวจต้องการความช่วยเหลือของเธอเพื่อจับคนร้ายนะมาทิลด้า
Mhm.
Ah. Ha ha. Hey hey.
Oh. Mm? Ah.
ระวังเขาวางระเบิดไข่
Oh.
ระวังนะมันลื่นและมองทางลำบาก ได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน ได้ผล ฟองถูกเป่าไปแล้ว
Ah. Ah. Oh.
เขาหายไปไหนแล้ว
Hmm?
ในกล่องลังนั้นล่ะ
Hmm. Mm-hmm. Aha.
เอาละดูซิว่าเขาคือใครกัน
Ah.
ขอให้สนุกในการไปโรงพักนะครอคโคไม
Wow. Hey.
ขอบคุณ Super Truck นะที่ทำให้คนร้ายบนท้องถนนลดลง
Ah.
มาดูกันว่าเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้าง เยี่ยมเลยพวกเธอทั้งหมดสอบผ่านการขับขี่ และเธอก็ได้อีกหนึ่งบทเรียน ต้องทำตามกฎไม่งั้นจะจบลงแบบครอกโคไม ทำได้ดีมากเลยทุกคน